ตอนนี้ผมแกะลายหินครุฑนะครับ แต่ยังไม่เสร็จแต่เหลือจอนหูกับนิ้ว ยังไม่ลงตัวครับ ผมที่ผมทำครึ่งหนึ่งอ่ะเพื่อเป็นลายเนื่องได้ ไปต่อกับกระหนกได้แล้วไปต่อเป็นลายแถวได้ เพื่อครุฑตัวเต็มแล้วอยู่ตรงมุมพอดี นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นสองฝั่งนะครับทำเป็นสองก้อนก้อนหนึ่งฝั่งนี้ก้อนหนึ่งฝั่งนี้ เพื่อไปต่อเป็นลายเนื่องได้ อยากได้เต็มองค์ก็มาประกบกันได้ โอเคครับ หินก้อนแรกผมครับ สนใจติดต่อมานะครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครับ เพื่อไปใช้งาน งานช่างสิบหมู่ งานหัตถศิลป์ งานพวกงานเงินงานทองงานจิวเวลรี่ งานลงรักปิดทองนะครับ หินก้อนแรกผมครับ เหลือนิ้วกับ มือแล้วครับ <laughs> เบื่อแกะหินสบู่แล้วมาแกะในคอม <laughs> เพี้ยนจริงๆไอ้โน้ตโอ้เล่นผมไม่ได้นอนเลย เนี่ยจนตอนเนี้ยโอ้โหหน้ามืดเลยเลยมา เหลือ เหลือมือกับหู โอ้ยสู้ตายครับ สนใจติดต่อมานะครับว่าจะให้สักสองสามเซน หินเนี่ยลายเนี่ยสองสามเซน สองเซนสามเซนสักประมาณเนี้ยเพื่อไปทำงานหัตถหรือหนึ่งเซนเพื่อเป็นลายแถว ขุดได้ โอเคครับ อยู่ที่สามพันห้าร้อยนะครับ ติดต่อมานะครับ สามพันห้าร้อยคุณจะได้สองก้อนนะครับ ก้อนฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ เพื่อไปต่อเป็นครุฑเต็มองค์ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันแล้วพอปั้นงานแกะงานแกะงาน สาม ดี ในคอมเสร็จแล้ว <laughs> จะแกะหินสบู่มาแกะโพลีกอนแล้วไอ้โน้ต แกะหินสบู่แกะหินแกะหินปั้นแกะหินในคอมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าเครื่อง ซี เอ็ม ซี Resin นะ <laughs> โอเคครับ เหลือมือกับหูแล้วครับ จอนหูครับ ครุฑจะออกมาดีไหมเนี่ยเดี๋ยวจะทำมาก้อนนึงกันนะ ดีไม่ดีอาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะปั๊มต้องแกะแล้วก็ต้องปั๊มออกมาด้วย ว่ามันใช้งานได้จริงไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันอย่าเบอร์พึ่งอะไรละครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานได้จริงไหมอะไรเงี้ย ครับ ลายหินสบู่ครับ น่าดู บางไว้คุณก็ปั๊มไปมันมีเนื้ออยู่แล้วนะครับ ตรงนี้บางไว้คุณก็ใช้คัตเตอร์กรีดหน่อย โอเคครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจอนหูกับมือแล้ว หินสบู่ก้อนแรกโน้ตแรกว่าจะทำชุดหนึ่งพร้อมทำหัวโขนก็ไม่มีใครมาเรียนหัวโขน เออจะทำไปทำไม <laughs> ทำลายที่เราไม่มีเอาไว้ใช้งานด้วยดีกว่าอะไรเงี้ย จะได้ทำลายเนื่องครุฑไปเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหินสบู่ในคอมก้อนแรกโน้ตกันนะ ลายครุฑแล้ว เหลือมือกับจอนหูครับ ไปแล้ว รับ รับ ปั้น ทรี ดี ในคอม งานสมัยใหม่ รับทำแกะหิน งานโบราณทั้งสมัยเก่า รับทั้งงานสมัยใหม่สมัยเก่า งานโบราณ รับทั้งฉีดงานเส้น แล้วก็ ฉายแสงเรซินด้วยนะครับ แต่ค่าอุปกรณ์คุณต้องซื้อเส้นมาซื้อเรซินมาเองนะครับ แล้วค่าแรงผมอาจจะคูณสองเข้าไปถ้าเกิดยากมากก็ไม่ไหวนะ ก็เอาไฟล์มาคุยกันนะเนื้องานมาคุยกัน เพราะว่าบางครั้งงานปั้นบางครั้งไม่ได้นะ ต้องมาตัดอีก ต้องมาเขียนไฟล์ใส่เครื่อง ซี เอ็ม ซี อีกนะครับ โอเคครับแล้วปรับ งานให้เข้ากับเครื่อง ซี เอ็ม ซี โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหินสบู่โน้ตกันครับ ร้านพุทธศิลป์ สาม ดี ครูโน้ตลพบุรีครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ห้า สี่ เก้า สาม ห้า รับสอนรับงานศิลปะ ยูทูบแม่งเหล็กโน้ตครับ <laughs> หยุดแล้ว โอ้ย นิ้วกับงอนหูเล่นผมมาเย็นเช้าเนี่ย หยุดแล้วนะครับ อยู่สวนหาดเก้าเหลืองข้าวหอมลพบุรีครับ ไงมากินข้าวที่บ้าน มานวดที่บ้าน มาซื้อน้ำที่บ้าน มาซื้อปุ๋ย <laughs> มาซื้อข้าว มาซื้อ ของทุกอย่างเลย อาหารเยอะแยะ ไอ้ตรงไอติมกาแฟนะครับ หยุดแล้ว หยุดแกะหินสบู่ต่อ แกะหินสบู่ในคอมต่อแล้วครับ แกะโพลีกอน ไปแล้ว